เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knight RE BIRTH นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะใครที่เล่นตั้งแต่วันแรกมาเนาะนะครับก็จะมีเช็คชื่อนะครับที่เขาจะแจกตัวเป็นเวลาสิบวันเพื่อนๆนะวันนี้เพื่อนๆก็จะได้ซีกแล้วนะครับเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพานะฮะเพื่อนๆไปดูนะครับวิธีทำให้ ไอ ดี เติบโตกันนะครับทำอย่างไรแล้วก็ใช้อะไรบ้างเนาะก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง BLUECHANEL ของเราด้วยเนาะนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับก็จะเป็นในจำนวนวันเนาะทุกๆสิบวันเนี่ยเขาจะแจกนะครับตัว พื้นส้มเนาะนะครับรวมถึง ตัวละครระดับตำนานสูงเนี่ยอันนี้ผมเรียกว่าตำนานสูงแล้วกันนะอันนี้ตำนานเนาะนะครับก็คือตำนานสูงก็คือเกรดมันจะสูงกว่ามีดาวข้างบนหัวเนาะนะครับซึ่งวันนี้เขาแจกซีกมานะครับและนะฮะประจวบเหมาะกับอะไรรู้ไหมเพื่อนๆนะครับเท่ากับว่าใครที่เล่นมาช่วงนี้เนาะใครที่เปิดโตเกลือๆนะครับที่มันเป็นตัวตำนานเนี่ยนะครับจะมีนะฮะในส่วนของ เอ่อตัวที่มันแบบไม่ได้ใช้งานเนาะ อย่างเช่นในดีผมเนี่ยโอ้โหเพื่อนนะช่วงนี้นะครับเรียกว่า เพียบเลยตัวมาให้ทำเพียบเลยนะตอนนี้ผมก็กำลังหาน้องยอนฮีแล้วก็ เดี๋ยวจะมารีวิวทีมถึกกำลังทำทีมถึกขึ้นมาแล้วก็ทีมดอทนะแต่ว่าผมยังขาดยอนฮีเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆใครที่อยากดูรีวิวนะครับคอมโบไหนตัวไหนก็สามารถกด คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะนะครับวันนี้เราก็จะมีนะฮะ พี่ซีกนะครับนอกจากในส่วนของ การแจกมาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับใครที่เปิดได้ตัวส้มซ้ำๆอย่างผมเนี่ยดูดิซีกสองตัวนะครับ อ่าลูลี่นี่ต้องใช้เราเก็บไว้ก่อนนะพี่ดำสามตัวทุกคนเนี่ยนะฮะ ลุกอารากอนอีกสองนะครับโอ้โหแล้วจะทำยังไงกับชีวิตดีอันนี้มีโฮไม่นับเนาะมีโฮของดีเอาไว้ตีตีกิวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในระบบรวมเนาะนะครับซึ่งต้องบอกว่าช่วงแรกนะครับ เอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ได้เนาะตัวเรียกว่าตัวดองตัวค้างไว้ก่อนเนี่ยยังไม่ได้ใช้ในณปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถทำให้ ไอ ดี เติบโตได้ด้วยการที่ระบบรวมเนาะ นะครับเขาจะมีระบบตำนานนะตำนานเนี่ยนะครับ เอ่อจะสามารถนะครับผสมได้รวมได้เดือนละหนึ่งครั้งเนาะส่วนหายากเนี่ยนะครับรายอาทิตย์ฉะนั้นเนี่ยให้มาแลกทั้งหมดเพื่อนๆนะเราใช้แค่นะครับสามดาวสี่ตัวในการแลกสี่ดาวหนึ่งตัวโคตรของโคตรคุ้มมันจะรีทุกวันจันทร์นะครับเวลาเจ็ดโมงฉะนั้นแลกให้หมดก่อนถึงวันจันทร์เจ็ดโมง ส่วนตัวตำนานนะครับผมนะแลกได้เดือนละครั้งนะครับและวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ วันนี้มีเอ่อเท่ากับว่ายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่หนึ่งเราจะแลกได้อีกถูกไหมฉะนั้นนะครับตัวทองบนเนี่ยเอาไว้ก่อนนะรอตัวที่แบบมัน หน้าแรกค่อยมาแลกเนาะนะครับตัวที่แบบซ้ำๆพอมันต้องใช้ตัว เอ่อนะฮะ สามตัวด้วยกันเนาะแล้วต้องทำหกดาวด้วยนะซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมาแลกนะตัวทองธรรมดาก่อนเนาะตัวทองธรรมดาเนี่ยก็จะมีในส่วนของทากะบาริต้าเซอินพีดัมนะครับโอ้พี่แล้วแลกใครดีนะครับเอาแบบคิดไม่ออกนะแบบว่าจะแลกใครดีนะครับถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ที่เล่นมาด้วยกันเนาะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบนะครับตัวแรกถ้าเพื่อนๆยังไม่มีตัวนี้นะ ผมค่อนข้างโคตรเชียร์ทุกคนนะเอ่อน้อง เอสปาด้านะครับตัวนี้บอกเลยว่าครอบคลุมแล้วก็ทำทีมฟาร์มโคตรง่ายนะครับเนาะทำทีมฟาร์มง่ายจริงนะผมมีคลิปนะครับลงดันวัวตั้งแต่ดันวัว บี เจ็ด เนี่ยผมชั้นเจ็ดเนี่ยผมลงตั้งแต่วันที่หนึ่งอ่ะนะครับเพื่อนๆลองไปตามดูได้นะผมทำไกด์ไว้ละเอียดมากเลยนะตั้งแต่ชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้าชั้นสิบแบบ auto มาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับที่ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยควรมาแลกเนาะจะได้ไม่ต้องเติมแพ็คเด้งที่มันพันกว่าบาทนะครับถ้าเติมกับ Power Pay เนี่ยจะเหลือแปดร้อยกว่าบาทเนาะนะครับเรามาแลกตรงนี้คุ้มกว่านะครับเป็นตัวที่ผมมองว่าลงดันง่ายสุดแล้วนะถ้าเทียบกันสามดันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแล้วเนาะสำหรับเอสปาด้านะครับก็เหลือจะเหลือเซอินกับปาร์คคาวเนาะนะครับสองตัวเนี้ย ซึ่งเซอินผมมองว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบก็แจกนะครับแล้วก็การทำทีมลงมังกรเนี่ยนะครับลงชั้น บี เจ็ด บี แปด เนี่ย บี เก้า ถือว่าโอเคแต่ บี สิบ โคตรยากทุกคนนะนะครับผมเองก็ยัง auto ไม่ไหวขนาด ซี หนึ่ง นะนะครับเดี๋ยวไว้ถ้าผมทำได้เมื่อไหร่เนาะทำ stat ได้นะครับหรือว่ามันต้อง up skill หรือต้องทำยังไงที่มันจะ auto แบบ บี สิบ ได้ชัวร์ๆเนี่ยเดี๋ยวไว้ผมมารีวิวให้อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่าเอสปาด้าเนี่ยตัวเนี้ยตัวแรกเลยโคตรเชียร์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีแล้วเนาะนะครับวันที่ยี่สิบก็คืออีกสิบวันข้างหน้าคุณจะได้เซอินพักไว้ก่อนให้ไปเอาปาร์คคาวครับผมนะเออเซตนะครับเซตสวมใส่ที่สามารถช่วยให้คุณเก่งได้ต้นเกมเนี่ยนะครับก็คือมันไปได้ไวเนี่ยก็คือเซตที่ไปลงวัวเพราะวัวเนี่ยมันจะมีครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเซต cri เนาะมันจะมีสามเซตด้วยกันเซต cri นะครับก็พวกตัว damage ตัว damage นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราหาออฟรองอ่ะมันค่อนข้างยากเรียกว่ายากโคตรๆเลยออฟหลักตรงหกดาวก็ถือว่าโคตรดีใจแล้วนะฮะเออเรียกว่าจะโคตรจะโชคดีแล้วละเวลาที่มัน drop มาแต่ละชิ้นหรือแม้ว่าอาจจะต้องไปฟาร์มจนเก็บไอ้แหวนนะไอ้แหวนจมูกวัวนะครับสามสิบอันเพื่อมา craft สักหนึ่งอันเนาะนะครับฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันมีทั้งเซต cri damage ทำให้เราทำตัว damage ได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นกล้าหาญเป็นแทโอนะครับตัว damage ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัว damage เวทนะครับอย่างเอสปาด้าเอยหรือว่าปาร์คคาวเอยมันก็ต้องใส่มันต้องใช้เซตนี้เนาะนะครับส่วนปาร์คคาวเนี่ยก็จะใช้ของดันวัวเหมือนกันเลยเนาะนะครับเอ่อปาร์คคาวเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำทีมฟาร์มไปฟาร์มได้ประมาณชั้นเจ็ดชั้นแปดนะชั้นเก้าชั้นสิบเนี่ยเก้าเนี่ยก็คือต้องแน่นนะครับสิบนี่แน่นๆนะฮะไม่งั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิด ซี ศูนย์ นะครับปาร์คคาวจะฟาร์มไม่ไหวด้วยนะชั้นสิบนะครับแต่ว่าเอสปาด้าเนี่ย ซี ศูนย์ เลยแลกไปเลยเนี่ยคุณทำหกดาวเจาะสี่ช่องนะครับฟาร์มชั้นสิบได้สบายนะครับดูคลิปในช่องผมได้เนาะก็ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเลยนะครับค่อนข้างเชียร์เอสปาด้าปาร์คคาวตัวที่สองเนาะนะครับและตัวไหนอีกที่น่าใช้บ้างเนาะนะครับตัวที่น่าใช้เนาะนะครับที่หน้าแรกเลยก็จะมียูชินครับผมนะเป็นตัวทำสถานะนะครับช่วยเคลียร์ด่านด่านตั้งแต่ด่านสิบห้า สิบหกอ่ะมัน skill บนนะครับมันจะสามารถ stun monster ได้เนาะนะครับกดดู skill ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกแล้วกันเนาะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ไต่หอไต่ด่านนะครับดีแล้วก็ arena ได้ด้วยเพราะว่า arena เนี่ยเออเราเปิดมานะครับทำ speed ต้นสูงๆเนาะนะครับปักลงพื้นก่อนฝั่งตรงข้ามติด stun โอ้โหบอกเลยว่าโคตรดีใช้ได้ทั้งสามที่เนาะนะฮะต่อมานะครับอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่หน้าแรกก็จะเป็นลีน่านะครับเนาะน้องลีน่าเนี่ยก็จะเป็นตัวสารพัดประโยชน์เลยนะครับใครที่เติมเนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะครับบอกเลยว่ามาเก็บตรงนี้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันที่สามสิบใช่ไหมวันที่หนึ่งเนี่ยมันรีเดือนถูกไหมผมเข้าใจถูกเนาะว่ามันเป็นรายเดือนมันขึ้นเดือนใหม่มันควรจะรีนะครับฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไปหาตัวมาแลกอีกตัวหนึ่งคุณจะได้ลีน่า ซี สอง ซึ่งโคตรเก่งโคตรเทพนะครับเนี่ยก็จะมี ลีน่ามียูชินนะครับที่หน้าแรกถ้าถัดจากสามตัวในการพาฟาร์มดันพวกนี้เนาะนะครับแล้วพี่ไอตัวเนี้ยซีกมันไม่ดีเหรอครับซีกมันเป็นตัวตีมังกรนะพี่เกมอุตส่าห์แจกมาให้ในช่วงเริ่มต้นนะครับผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังง่ายๆเลยนะว่านะครับ การที่คุณทำนะครับมังกร บี สิบ เนี่ยผมก็ไปลงมังกร บี สิบ นะครับ เอ่อซีกกับอีวานนะครับมันจะมีความสามารถที่เหมือนกันคือสามารถการ stun อีวานจะทำให้ทีมคุณถึกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเนาะผมเชื่อว่าแรกๆกับทีมคุณนะครับถ้าไม่มีอีวานยืนบอกเลยว่าแตกนะครับซีกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ buff damage เนาะนะครับเนี่ยมันจะมีในเรื่องของกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเก่งมากๆนะครับช่วงที่ดาวเยอะๆนะครับช่วงที่คุณอาจจะต้องปลด C ถามว่าผมจะเก็บไว้ปลด C แล้วไปฟาร์มไหมคำตอบคือไม่นะครับผมใช้อีวานเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะสามารถลงชั้นสิบได้ถามว่าอนาคตผมจะไปลงชั้นสิบห้าหรือชั้นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ที่มันสูงกว่าไหมก็คงเป็นเรื่องของอนาคตที่ผมยังไม่รีบทำทีมนะตอนนี้นะครับมันทำยากเนาะผมไปสนุกกับคอนเทนต์อื่นดีกว่านะครับและตัวเนี้ยมันจะเก่งต่อเมื่อนะครับมันเอาไปฟาร์มชั้นที่สูงกว่าสิบนะครับมันจะช่วยให้ปิด damage จบ damage ได้ดีกว่าอีวานแต่ว่าถ้าของคุณยังไม่ได้แน่นนะครับเนี่ยของคุณยังเป็นเซอินนะครับเป็นเซอินยังแบบ เออเซอินเพิ่งเป็นสาวอ่ะเพื่อนๆนะ skill ยังไม่ได้อัพนะครับเนาะแล้วก็ เออ C เนี่ยยัง C หนึ่ง C ยังไม่ได้ C สองนะครับ เนี่ยบอกเลยว่าฟาร์มชั้นสิบขึ้นไปเนี่ยลำบากมากๆเนาะฉะนั้นเนี่ยเราใช้อีวานครับใช้ยาวๆเนาะแล้วก็อีวานหลายๆคนเนี่ยน่าจะเหมือนผมแล้วมั้ง อีวานเนี่ยเพื่อนๆนะผมทำมาทีเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วเนี่ยโอ้โหดูดินะครับตัวมันอัพง่ายมันทำง่ายครับผมเนาะฉะนั้นซีกนะครับในช่วงแรกเนี่ยนะครับบอกเลยว่า ไม่ค่อยได้ใช้และอนาคตถึงจะได้ใช้ซึ่ง อาจจะไม่รู้อีกเมื่อไหร่นะครับสำหรับเพื่อนๆเนาะบางคนก็อาจจะแบบโอ้โหผมไปฟาร์มของไฮด้าดีกว่านะไฮด้าแบบคือแบบน่าเล่นกว่าอะไรเงี้ยนะครับบางคนแบบเออเดี๋ยวไว้ค่อยทำแล้วกันชั้นสิบมันก็หกดาวแล้วนะครับก็หาของชั้นสิบแหละ มาใช้ได้เนาะนะครับซึ่งชั้นสิบกับชั้นที่สูงกว่ามันต่างกันยังไงก็ต้องบอกว่าชั้นที่สูงกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกรอบแล้วกันเนาะนะครับเผื่อใครที่ยังไม่เคยทราบนะครับในส่วนของเรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์สังเกตไหมครับว่ามันจะมีจุดจุดจุดนะครับถ้ามัน drop มาสามจุดเนี่ยก็คือมันจะมีออฟรองมาสามอันเนาะมันจะมีโอกาส drop ในชั้นที่สูงๆขึ้นไปอย่างชั้น สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าเนี่ย drop สามจุดใช่ไหมแต่ชั้นที่เราฟาร์มกันอยู่เนี่ยมันอาจจะ drop สองจุดนะครับก็คือมีสองออฟเนาะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่าอารมณ์คุณเล่นเกม Summoners War เนาะคุณฟาร์ม rune หกดาวนะครับตอนนี้คุณฟาร์ม บี สิบ อะประมาณว่าคุณได้ rune สีฟ้า drop rune สีฟ้ามาแต่ถ้าเกิดคุณไปฟาร์มไอ้ บี สิบห้า คุณจะได้ rune ม่วงมาออฟมันจะเยอะกว่าออฟหนึ่งนะฮะประมาณนั้นซึ่งณปัจจุบันเราใช้แค่ ให้มันหกดาวออฟสวยออฟหลักสวยนะครับ ออฟสองดาวเนี่ยใช้ได้เนี่ยผมก็ว่าดีแล้วเนาะฉะนั้นไม่ต้องรีบทำนะครับ เราน่าจะไว้อีกยาวนานเพื่อนๆเผลอเป็นเดือนด้วยเนาะนะครับกว่าจะไปลงชั้นสิบห้าไหวเนาะถ้าเกิดว่าไม่ใช่สายเติมหนักเนาะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวที่คุณสามารถเอามาแลกได้เนาะนะครับตัวแรกบาริต้าตัวนี้นะครับไม่ยังไม่ได้ใช้แน่ๆนะภายในเดือนนี้เดือนหน้าเนาะนะครับพีดัมตัวนี้ ถ้ามีผมก็ยังคิดอยู่นะว่าผมจะปั้นไหมนะครับ แต่พอผมเห็นว่ามันแลกได้รายเดือนได้เนี่ยผมจะเอาพีดัม นะครับไปทำเป็นลีน่าสองดาว ซี สอง เนาะเพราะว่าผมคิดว่า ลีน่า ซี สอง เนี่ยนะครับเก่งแน่นอนนะครับแบกได้แน่นอนฉะนั้นเนี่ยสองตัวเนี้ยนะครับถ้าได้มาผมก็จะเอาไป turn เนาะนะครับไปรวมนะครับให้เป็นตัวอื่นเออเอสปาด้าตัวนี้ต้องมีเนาะนะครับแนะนำเลยถ้าได้มาอีกนะครับทำ C เพิ่มขึ้นเนาะนะครับเบลิก้าตัวนี้แลกครับผมไม่ได้เล่นฮะอารากอนนะครับช่วงนี้ไม่ได้เล่นนะครับเอ่อมันจะเก่งผมไม่รู้นะว่า patch Rebirth เนี่ยมันจะมี Awake หรือเปล่าส่วน patch เนี้ยนะครับโอ้ยยาวนานมากเพื่อนๆแลกไปเถอะครับแลกเลยนะผมก็มีสองตัวเนี่ยผมก็รอแลกเหมือนกันเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยผมก็มีสองตัวเนี่ยผมใส่ไปเลยนะ ผมเอาซีอีกตัวปั้นมาผมแลกได้เลยครับรวมได้เลยไม่ใช่รวมอารากอนนะเออไปรวมตัวอื่นนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยพี่เอาอารากอนสามตัวมาแลกอารากอนตัวหนึ่งเลยไม่ใช่นะกดให้ดูเฉยๆนะครับ นอกตัวนี้เป็นทีมถึกเดทเนาะนะครับตัวนี้ควรเก็บไว้ถ้าเกิดใครมีเก็บไว้นะลีน่าควรปั้นมากๆครับผมซิกเนี่ยแนะนำว่าแลกไปก่อนนะครับต่อมาเนี่ยเนี่ยตัวนี้ดีครับเก่งเก็บไว้ครับผมนะอย่าไปแลกนะครับชันเชลเลอร์ ชันเชลเลอร์นะฮะผมว่าแลกได้นะชันเชลเลอร์นะครับอลิสตัวนี้เก็บไว้ครับเล่นทีมถึกถ้าใครที่มีอลิสเนาะไปเล่นพวกคาม่าลูดี้เก่งมากเพราะว่ามันมี buff defense นะครับเอ่อลุกแลกได้ครับผมยูชินต้องปั้นครับควรมีลูลี่เก็บครับเอสปะเอ่อปัสคาวควรเก็บมากเพราะว่าสามตัวนี้เป็นตัวที่ key หลักในการลงดันชั้นสิบสบายทากะตัวนี้นะครับใครที่จะเก็บไว้ก็ได้แต่ผมผสมผสมได้นะครับตัวนี้ดีปั้นได้เพื่อนๆนะเอาไว้นะครับ ตัวเนี้ยนะครับเอาไว้ตีกิวเนาะฉะนั้นดีมากๆเนาะนะครับใครที่จะปั้นเนี่ยก็คือเก็บไว้ก่อนนะครับก็สรุปประมาณนี้เนาะสำหรับนะครับตัวทองธรรมดาตัวตำนานธรรมดานะครับเอาไปรวมเป็นใครดีนะรวมให้เป็นเธอนะครับถ้าเป็นผมก็ไอดีเพื่อนๆที่ยังไม่มีเอปาด้าแนะนำเอปาด้านะครับ ปาร์คคาวเซอินแต่เซอินเนี่ยมันจะแจกวันที่สิบเอ่อวันที่ยี่สิบเนาะอีกสิบวันเนาะ เป็นผมผมแลกลีน่าครับเดี๋ยวผมจะไปทำมาแลกลีน่าแบบนี้เลยทุกคนนะ ซึ่งของผมหมดนะครับวัตถุดิบตอนนี้ผมหมดผมกำลังปั้นตัวอยู่นะครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนวันที่สามสิบควรจะมาแลกเป็นอย่างยิ่งเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็นะฮะมาแนะนำในส่วนของการทำตัวทองนะฮะ ไปแลกนะครับไปแลกตัวที่ใช้งานทำก่อนไอดีเติบโตก่อนนะครับทำก่อนได้เล่นก่อนนะครับไม่ต้องรออนาคตนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดแน่ ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ